รถพระเจ้าแล้ววิ่งหนีไปอาจารย์ชอบทำพยายามตามกลับมาจนกระทั่งชีวิตแต่ละคนดีขึ้น สุขใจมากกว่าได้เงินล้านไหมคะ สุขใจมากกว่าเมื่อเราได้รู้ว่าพระบิดายิ้มให้เรา เคยนึกถึงภาพพระบิดายิ้มให้ไหม นึกออกไหม มีคนคนหนึ่งเคยแบ่งปันกับหญิงนะคะ หญิงจะสรุปไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็คือว่าเขาพูดไว้ดีมาก จนหญิงอยากจะเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้ทุกๆวัน เขาบอกว่าของขวัญอย่างเดียวที่เขาให้กับพระเจ้าได้ ก็คือความเชื่อฟัง เขาขอเชื่อฟัง และเขาขอมีความชื่นชมยินดี และเขาจะใส่กล่องผูกโบถวายให้พระเจ้าทุกวัน ให้พระเจ้าได้เปิดออกมาแล้วพบความเชื่อฟัง ได้พบถึงสิ่งต่างๆที่เขายินดีทำเพื่อพระองค์ เขาอยากเห็นพระเจ้าแกะห่อของขวัญของเขาแล้วยิ้ม วันนี้ลูกเราเชื่อฟัง แอบถลายออกนอกนิดนึงนะคะ ความเชื่อฟังไม่ได้หมายถึงว่า แค่พระเจ้าบอกให้ประกาศก็ประกาศ แต่ความเชื่อฟังคือเวลาพระเจ้าบอกว่าอย่ากระวนกระวายทุกข์ร้อนในสิ่งใดเลย แล้วเราไม่กระวนกระวาย นั่นเราเชื่อฟัง เมื่อพระเจ้าบอกว่าจงชื่นชมยินดีเถิด และเราตัดสินใจ ฉันจะชื่นชมยินดีเหรอวันนี้ไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานมันเป็นยังไงปัญหาข้างหน้ารออยู่แค่ไหน ฉันจะชื่นชมยินดี นี่คือของขวัญที่เรามอบให้กับพระองค์ได้ เรายอมให้พระองค์เป็นองค์จอมเจ้านายของเราด้วยนะคะ อย่าเป็นเพียงแค่เหมือนหญิงเมื่อวันวาน วันนี้หญิงเปลี่ยนแล้ว ฮาเลลูยา หญิงจะไม่เถียงแล้ว เมื่อพระองค์บอกว่าอย่ากระทืบเท้า หญิงจะไม่กระทืบเท้า เมื่อพระองค์บอกว่าอะไรที่ดีให้ทำ ฝืนใจยังไงก็จะทำ เพราะว่าพระองค์รู้ดีสุดนะคะ เรามาใช้เวลาตรงนี้ในการอธิษฐานนะคะ คุณต้องการให้พระองค์เป็นใครในชีวิตของคุณ คุณคุยกับพระองค์เองได้เลย ไม่ต้องบอกให้หญิงรู้ ไม่ต้องบอกให้คนข้างๆรู้ คุณมอบให้กับพระองค์ และถ้าคุณตัดสินใจได้ว่าพระองค์ไม่เพียงแค่เป็นพระเจ้า แต่เป็นเจ้านายเหนือชีวิตคุณ ให้คุณมอบให้กับพระองค์ในวันนี้ด้วยนะคะ ใช้เวลาเงียบๆสักพักหนึ่งนะคะ ต่างคนต่างอธิษฐานส่วนตัวคุยกับพระองค์เองได้เลยนะคะ
ข้าพเจ้าขอเชื่อขอพระองค์ทรงทรงเป็นพระเจ้านายของเราที่แท้จริงของชีวิตของฉัน ข้าพเจ้าขอเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าข้าพระองค์ด้วยความเชื่อของพระองค์ ในการเป็นเจ้านับถือพระเยซูข้าพเจ้าขอเชื่อพระองค์และเชื่อของพระองค์ทรงเป็นพระสมณเจ้าของพระองค์ และเป็นพระที่ไม่ทรงรับใช้พระองค์ของตลอดชีวิตของลูกที่สามารถที่จะเป็นสิ่งของพระองค์ได้ขอพระองค์ทรงที่ได้ทรงประสบการณ์พระองค์และศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ได้ทรงรักในชีวิตเช่นเดียวกัน ผมเองข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ผู้เชื่อพระองค์ในพระผู้ผู้เรื่องขอบพระคุณพระองค์และข้าเป็นสิ่งเดียวข้าพเจ้าจะสำเร็จรูปแบบนี้สำเร็จข้ากับโลกข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้ารู้ถึงในพระองค์และเราได้ทรงเตรียมด้วยในการที่ในการผิดของพระองค์พระองค์และเชื่อฟังต่อพระองค์และเชื่อฟังต่อพระองค์พระองค์เพียงแค่เพียงผู้เดียวข้าแต่พระเจ้าพระองค์ผู้ของข้าพเจ้าติดขัดสับสนขอพระองค์พระองค์ทรงสอนในพระทัยของพระองค์พระองค์ขอได้ขอขอบพระคุณพระองค์ทั้งชีวิตที่พระองค์ได้ทรงลง ชีวิตพระองค์ให้กับโลกความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าอยากจะโลก ผู้ของรอบชีวิตของโลกข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ข้าพเจ้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงสอนในพระองค์ให้รู้ว่า ขอพระเจ้าจะติดจากเราไป ให้ผมรักพระองค์เป็นสิ่งแรกในชีวิตเสมอเราสามารถที่จะสละชีวิตของเราทั้งหมด เพื่อบ่งบอกในของพระองค์ทรงบอกกับเราทั้งสองคนข้าแต่พระบิดาเจ้า และเราสามารถที่จะทรงของพระองค์พระองค์ ขอพระองค์ทรงของพระองค์ได้ขอขอบคุณขอขอบพระคุณพระองค์
ฮาเลลูยา
พระเยซู
ขอบคุณพระองค์พระเจ้า พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงเป็นนิจ ลูกขอบคุณสำหรับความดีของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ได้ให้พระวจนะของพระองค์เข้ามาอยู่ในใจของเราได้เรียนรู้ถึงความรักที่พระองค์มีให้กับเรา และรู้ว่าเราสามารถที่จะเลือกมอบชีวิตของเราทั้งชีวิตให้กับพระองค์ได้ เราขอ ตั้งต้นที่จะ ยอมรับฟังเสียงของพระองค์ ยินดีที่จะเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ เราขออุทิศทั้งชีวิตนี้ที่เรามีให้กับพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ หากมีความคิดใดที่ไม่ตรงทางของพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนใจเราใหม่ เมื่อใจของเรานั้นจะบิดเบี้ยวออกไป ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนท่าทีของเราใหม่ เมื่อการแสดงออกของเราไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอทรงเตือนเราด้วย ขอทรงบอกเราด้วย เราอยากจะเข้าใกล้พระองค์ อยากจะสนิทกับพระองค์มากกว่านี้ อยากจะรู้ใจพระองค์ อยากจะทำให้พระองค์พอพระทัยอยู่เสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำนั้น เราขอตั้งมั่นว่า ตั้งแต่เช้าจรดเย็นของแต่ละวัน เราจะนำแต่สิ่งที่ดีใส่เข้าไปในกล่องของขวัญ เพื่อที่เย็นวันนั้น เราจะนำมาถวายให้กับพระองค์ และเราจะรอเห็นใบหน้าที่ยิ้มของพระองค์ เราอยากจะได้ยินถ้อยคำของพระองค์ที่บอกว่าเราเป็นผู้รับใช้ที่ดีและสัตย์ซื่อของพระองค์ เราขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดแสนดีกับเราเสมอมา และเราขอตั้งใจที่จะตอบแทนพระองค์ด้วยการเชื่อฟัง ด้วยการยอมให้พระองค์เป็นองค์จอมเจ้านาย เป็นเจ้าเหนือหัวชีวิตของเราด้วย เราขอสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ เราขอถวายเกียรติและสิริทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตของเรา ให้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เพราะพระองค์ทรงคู่ควร เราขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน
เอเมน
บอกว่าจะพูดหน่อยเดียวเพราะว่าหิว แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อพูดพระวจนะแล้วมันอิ่ม หลายคนหิวหญิงไม่รู้ เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวแยกย้ายไปทานอาหารด้วยกันนะคะ แต่หญิงกับพี่ชันชิตขอตัวนิดนึง วันนี้เรเนียมีวันเกิดเพื่อน ดังนั้นขอทักแป๊บเดียวแต่ต้องไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุยกันค่ะ